สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หลวงพ่อเดิม พุทธสโร หรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ เจ้าอาวาสวัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ ในเรื่องวิทยาคม และเครื่องรางของขลัง จนเป็นที่เลื่องลือ โดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อเดิมรุ่นแรก มีดหมอหลวงพ่อเดิม สิงห์งาแก่ เป็นต้น ประวัติหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อัตตโนประวัติ หลวงพ่อเดิม เกิดในสกุลผู้มณี เมื่อวันศุกร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม โยมบิดาชื่อ นายเนียม โยมมารดาชื่อ นางผู้ ผู้มณี ในช่วงวัยเยาว์ก่อนอุปสมบทนั้น โยมบิดามารดา ได้นำเข้าไปหาพระหาวัด โดยการศึกษาของชาวนาหนองโพในตอนนั้น มีศูนย์กลางคือ วัดหนองโพ กระทั่งเมื่ออายุครบบวช ได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม โดยมีหลวงพ่อแก้ว วัดอินทาราม หรือวัดใน เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเงิน วัดพระปางเหลือง ตำบลท่าน้ำอ้อย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเล ตำบลสะทะเล เป็นพระอนุศาสนาจารย์ หลวงพ่อเดิมได้รับฉายาว่า พุทธสโร เมื่อหลวงพ่อเดิม อุปสมบทแล้ว ได้เดินทางกลับมาจำพรรษา อยู่ณวัดหนองโพ เพื่อศึกษาเล่าเรียนตามทางที่พระนวกะ ท่านตั้งตนศึกษาหาความรู้เป็นการใหญ่ รวมทั้งได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และท่องพระคัมภีร์วินัย นอกจากนี้ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ท่านยังได้ศึกษาวิทยาคม กับ นายพันชูพันธ์ ผู้ทรงวิทยาคุณ อยู่ในบ้านหนองโพ ภายหลัง นายพันถึงมรณกรรม ได้ไปศึกษาเล่าเรียน กับหลวงพ่อมีณวัดบ้านบน ตำบลม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อเดิมท่านได้ไปเรียนทางวิปัสสนากับหลวงพ่อเงิน วัดพระปรางเหลือง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งหลวงพ่อเดิมปฏิบัติจริงจังตลอดเวลา ภายหลังหลวงพ่อเดิม ได้จัดสร้างวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่น จนเป็นที่เลื่องลือมาก ในเรื่องของความขลัง เป็นที่ปรากฏว่า ประชาชน ทั้งชาวบ้าน และข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และพลเรือน ทั้งในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดที่ใกล้เคียง ตลอดไปจนจังหวัดที่ห่างไกลบางจังหวัด พากันไปเข้าไปกราบนมัสการ ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมากมาย ขอให้หลวงพ่อ รดน้ำมนต์แป้งขอผง น้ำมัน ตะกรุด ผ้าประเจียดจากหลวงพ่อ และที่แพร่หลายที่สุด คือ แหวนเงินหรือนิกเกิล และผ้ารอบฝ่าเท้าหลวงพ่อ ผ้าประเจียด เกียรติคุณในเรื่องวิชาขลัง มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ของหลวงพ่อนั้น เป็นที่เลื่องลือกันแพร่หลายมานานแล้ว นอกจากความเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้ว หลวงพ่อเดิม ยังเป็นพระนักพัฒนา สร้างถาวรวัตถุในวัดมากมาย อาทิเช่น สร้างกุฏิหลังแรกที่ใช้ฝาไม้กระดาน สร้างศาลาการประเรียน สร้างโรงอุโบสถ และสร้างพระเจดีย์สามองค์ มีกำแพงแก้วล้อมรอบไว้ตรงหน้าอุโบสถเป็นต้น อีกทั้งก่อสร้างถาวรวัตถุ และปฏิสังขรณ์วัดอื่นๆภายในจังหวัดนครสวรรค์อีก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์ รองเจ้าคณะแขวงเมืองนครสวรรค์ ในวันที่ สามสิบธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ อยห้าสิบเจ็ด นำความปีติยินดีแก่บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเป็นอันมาก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หลวงพ่อเดิม ได้รับตาตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อเดิม ได้ปฏิบัติศาสนกิจในหน้าที่มาตลอดเวลา ยี่สิบ ปี กระทั่งล่วงเข้าวัยชรามา คณะสงฆ์ จึงได้เลื่อนหลวงพ่อขึ้นเป็นตำแหน่งกิตติมศักดิ์ หลวงพ่อเดิมเปรียบเสมือนร่มโพและร่มไทร ที่มีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกไปอย่างไพศาล เป็นที่พึ่งพาอาศัยของประชาชน อย่างไรก็ตาม หลังจากที่หลวงพ่อ กลับจากการเป็นประธานก่อสร้างโบสถ์ในวัดอินทาราม ตำบลพยุหะ อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมา หลวงพ่อเดิมเริ่มอาพาธ และมีอาการหนักขึ้น บรรดาศิษยานุศิษย์ ต่างพากันมาห้อมล้อมพยาบาล และฟังอาการกันเนืองแน่น ในที่สุดหลวงพ่อเดิม ได้ละสังขารอย่างสงบสิริอายุ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ท่ามกลางความเศร้าสลดของพุทธศาสนิกชน คณะศิษยานุศิษย์ ได้ช่วยกันส่งน้ำศพหลวงพ่อ ก่อนบรรจุศพตั้งบำเพ็ญกุศล และจัดให้มีการพระราชทานเพลิง ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงพ่อเดิม เป็นเสมือนต้นโพต้นไทร ที่มีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกไปอย่างไพศาล เป็นที่พึ่งพาอาศัยของประชาชน ไม่เลือกชั้นวรรณะ บรรดาท่านผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างออกปากชมกันว่า ท่านองค์นี้ไม่ใช่ใครอื่นแล้ว คือหลวงพ่อเฒ่าเจ้าของวัดท่านมาเกิด จากการตากตำทำงานสาธารณประโยชน์มานานหลายสิบปี สุดท้ายราวสิบกว่าปีก่อนมรณภาพ ร่างกายของหลวงพ่อก็ทรุดโทรม จนแข้งขาใช้เดินไม่ได้ จะลุกจะนั่งก็ต้องมีคนพยุง จะเดินทางไปไหนก็ต้องขึ้นคานหามหรือขึ้นเกวียนไป แม้กระนั้น ก็ยังมีผู้เลื่อมใสศรัทธา นิมนต์หลวงพ่อไปในงานบุญงานกุศลอยู่เนืองเนือง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้รับการขนานนาม และยกย่องเป็น เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว ซึ่งชาวนครสวรรค์ ให้ความนับถือหลวงพ่ออยู่มิเสื่อมคลาย โดยเฉพาะ วัดหนองโพ ได้สร้างมณฑป ที่ประดิษฐานรูปหล่อโลหะ ของหลวงพ่อ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมขนาดเท่าองค์จริง พระเครื่องและวัตถุมงคลของท่าน เป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน นอกจากนี้ วัดหนองโพ ได้จัดงานทำบุญประจำปี ปิดทอง ไหว้พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิม ในวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสามของทุกปี ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ